สวัสดีเที่ยงวันเสาร์เด้อจ้าพี่น้อง อากาศดีเลิศประเสริฐศรีคือเก่าจ้า ดอกกล้วยไม้ข่อยงามบ่ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องดอกกล้วยไม้ให้ฟังคร่าวๆเด้อจ้ะเด้อ เอ้าผู้ใดมาอยู่หลังดอกกล้วยไม้ข่อยพี่น้อง หน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ บิลลี่น้อยตัวนี่ ดอกกล้วยไม้นี่ได้มาปีที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อสิเว้าให้ฟังนี่มันออกดอกรอบสองจ้า รอบแรกนี่มื้อเจ้าเห็นบ่ขวนเก่ามันนี่ พอดอกมันเบิดแล้ว ดอกมันออกเบิดแล้วเฒ่าแล้วแม่จ้าดอกร่วงแล้วให้ตัด ให้ตัดปะทีนี้มันก็สิมาออก ออกคอนี่เห็นบ่ มันสิออกอีกนี่รอบที่สองนี่พ่วงบักใหญ่เลยสองพ่วง พ่วงละเก้าดอกจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กันนี่เห็นบ่นี่ แล้วดอกกล้วยไม้นี่มันสิชอบอยู่หม้องหน้าต่างให้โดนแสงลำไรลำไรบ่มักแสงแดดหลาย แล้วก็ รับอากาศ ค่อยค่อยเอาวางไว้หม้องหน้าต่าง มื้อละรอบจ้ะช่วงเช้าที่แบบแดดยังบ่ทันจัดน่ะเนาะ บัดทีนี้ก็นี่รอบที่สองที่มันออกดอก ก็ถือว่าคุ้มซื้อเทื่อเดียว บัดทีนี้ถ้ามันเบิดดอกอันนี้ข้อยสิลองตัดอีกเบิ่งว่ามันสิออกมาอีกบ่เด้อพี่น้องนะ ให้ดอกมัน โรยไปซะก่อนแล้วก็มาตัดเบิ่งว่ามันสิออกอีกรอบที่สามบ่ สุดยอดเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้ะเลยเว้าให้ฟังนะหาหมู่เจ้ามีกล้วยไม้อยู่บ้าน แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สิตำแจ่วบักพริกดิบไหมจ้ะสิเอาไปคั่วเนี่ย มีพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะจ๊ะอันนี้เป็นเนื้อปลาวงเด้อพี่น้อง ค่อยเอาไปต้ม ต้มแล้วก็มา สับละเอียดไหมจ้ะ เป็นเนื้อปลาแทนเนาะแทนผสมกับน้ำปลาร้าแหละจ้ะ แซ่บๆ หอมหอมจ้ะ เดี๋ยวมาตำ ร่วมกับเนื้อปลา รับรองว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วเราจ้าแนวกินมื้อนี้ ปลาซิวแก้วทอดแจ่วบักพริกดิบไข่ต้มสองหน่วยแล้วก็แหนมหมูจ้า พี่น้องเอ้ยเป็น ถึกใจข่อยแห้งได้แนวกินมื้อเนี่ย สุดยอดเลยจ้ามาเด้อหาแนวมาซุ่มกันพี่น้อง มามาจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสำบายดีกันบ่จ้า มามามาจ้า มาลองซิมแหนม ข่อยกัดไปคำหนึ่งแล้วลืมกดกล้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง อืมสุดยอดเลย เฮ็ดวันพฤหัสตอนเช้า อืม เผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ดตัวนี้ คุยแจ่วพี่น้อง ได้เรื่องเลย แซ่บแห้ง ปลานี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เสื่อมเอา เสียงเบามันสิดังแห้งโพด แซ่บแซ่บพี่น้อง สะระแหน่จ้ะ แจ่วไหม แซ่บแซ่บ แนว <coughs> แนวกินมื้อนี้ ถูกใจคักพี่น้องเอ้ย มันเข้ากันไหมยังมันเข้ากัน หนังหมูเห็นปะ อืม แซ่บแซ่บ เนี่ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้โมมน้ำเด้จ้ะ มาโมมน้ำกัน อืม อืม เพียพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินแล้วสิเว้าเรื่องแจ่วให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ อืม ฟินแห้ง แจ่วหอมหอม คุยเอา ปลานี่กับแจ่วแม่คือเข้ากันแท้กับไข่ อันนี้ก็แซ่บมันโดดๆพี่น้อง อืม ที่ได้ซื้อมาเพิ่มจากปลาเนี่ยมักแห้งเบิดแล้วเนี่ย รอบสุดท้าย มันมีเนื้อปลานะจากแจ่วมันก็มันสิแซ่บ ฟินฟิน เข้ากันคัก นะจ๊ะ อืม โทษที่จ้ะ อืม อืม เผ็ด นะจ๊ะ สุดยอดเลยพี่น้องหมู่เจ้าต้องลอง อ๋อโทษทีจ้ะ <coughs> ป๊าดทีโตแซ่บแห้ง แต่ว่าเขาเนี่ยอิ่มแล้วพอแล้วจ้ะ <coughs> คุยแจว อยากให้พากันลองเฮ็ดแจ่วนี่เบิ่ง อืมอืม ครับ อืมพอแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว อีกรอบหนึ่งก่อนนอน สิเว้าเรื่องแจ่วให้ฟังเนาะ ข้อยซื้อปลามาจากหมู่มันสิมีปลาซิวแก้วกับปลาวงปลาวงนี่มัน ข้อยเว้าเสียงดังบ่ บ้านเฮาเอิ้นปลาดาวบ่เฮ้อ บ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าเอิ้นปลาอิหยัง ข้อยเอาไปทอดแล้วมันเค็มมันกินบ่ได้ว่าสิมากินกับส้มตำมันเค็มแรง ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อมันคือเค็มคักแท้เอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาซิมเบิ่งใหม่ก็ยังเค็มอยู่ก็เลยเอามีดสับๆๆแล้วเอาไปตำเป็นเนื้อปลาบดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วข้อยเฮ็ดอันน้ำพริกเผา แซ่บแซ่บงวดนี้ข้อยก็เลยมาเฮ็ดน้ำพริกอันนี้จ้ะแซ่บบ่ลื่นกันพี่น้องไปลองเบิ่งเด้อ ถ้าถ้าหมู่เจ้าซื้อปลาแห้งมาแล้วมันเค็มจักสิเฮ็ดจั่งใดกินก็ลองเฮ็ดแบบนี้กินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเว้าให้ฟังอะนะปะฮา แบบบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินสิไปถิ้มเสียดายเด้มันบ่แม่นถูกๆเด้ ข้อยซื้อมาถุงละสิบปอนด์ แซ่บพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยอยากให้ลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะของแซ่บเฮ็ดง่ายพร้อม ขอลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงกินแซ่บกินนัวคือเก่าล่ะแล้วก็อย่าให้ อย่าให้เจอโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับฝันดีจ้ามาพ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้า